สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้แสงตะเว็นขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะแสงเจิดจ้าแต่เช้าครับ พาพี่น้องชมสวนอีกเช่นเคยครับพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ จากการตกปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็พักผ่อนจักมื้อหนึ่งสองมื้อนะครับมื้อนี้บ่ต้องตกปลาครับ พาพี่น้องไปชมสวนครับ ในสวนเราก็บัก สีดาครับพี่น้องบักสีดาเนาะปลูกบักสีดาไว้ กำลังห่อครับห่อห่อก็หลายอยู่ครับห่อหลายอยู่ ใหญ่ก็มีครับเอาไปขายแหน่ก็มีเนาะ โอนต้นเอ็นเตนอยู่พี่น้องโอนต้นเอ็นเตนอยู่ อันหน่วยนี่ก็ใหญ่แล้วครับหน่วยใหญ่ เราห่อไว้เนาะพี่น้อง กัน โอนต้นเอ็นเตนเลยพี่น้องเนาะโอนต้นเอ็นเตน มีหลายครับบักสีดาเราเนาะ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเก็บบักสีดาพี่น้องเนาะตั้งใจมาพามาชมสวนยามมื้อเช้าซื่อๆเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ ชมสวนกันครับมื้อนี้ก็เลยถ่ายบักสีดาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มารีวิวสวนบักสีดาว่าเถาะ โอนต้นเอ็นเตนเลยครับ อันนี้เราก็อั่นใส่น้ำเนาะดักแมลงวันครับพี่น้องเนาะ ป้องกันใส่น้ำเข้าไปนะครับ ดักแมลงวันทองเนาะมันเข้าไปมันก็สิอั่น ตายอยู่ในหั้นเนาะมันสิบ่มาเจาะ มาเจาะอั่นบักสีดาเราเนาะมาเพื่อไข่ใส่บักสีดา เพิ่นก็สิเฮ็ดดักแมลงนะพี่น้องเนาะดักแมลงอ้นต้นเอ็นเตียนนี่ก็คือดักแมลงครับพี่น้อง ดักแมลงเด้อครับ หมากกะทันเรากำลังเป็นหน่วยครับพี่น้องเนาะ เป็นหน่วยหน่วยยังบ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะ ก็สิพอเห็นอยู่มั้งพี่น้องเนาะครับ ก็ดกอยู่ ข้างเทิงพู้นเนาะพี่น้องอันเหลียวบ่ใครเห็นปานใดดอกมันมัน มันเขียวคือจั่งใบมันเนาะ บางหมากมันครับประมาณนี้แหละ ทางนี้บักขามเทศเนาะบักขามเทศ กำลังออกดอกครับพี่น้อง เช้านี้คำศรีพามาชมสวนครับพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยมาเบิ่งบักหุ่งเนาะบักหุ่ง สะออนบ่พี่น้องบักหุ่งเพิ่นโอนต้นเอ็นเต็นเลยบัดนี้ อันนี้สวนอยู่โรงงานครับพี่น้องเนาะให้พนักงานปลูกกันกินนะครับแบ่งกันกิน บักหุ่งแต่ละต้นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ตำอยู่ พอได้ตำอยู่พี่น้อง ให้บักหุ่งเราเนาะ ส่ำสิตำก็พอได้ตำเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดงานไปปลูก เฮ็ดสวนไปนะครับ ปลูก ปลูกบักหุ่งบักฮอยเนาะครับ บักสีดอกสีดาไว้ ข้างบ่อครับ บ่อสระโรงงานเรา หม้องเราสิเบ็ดอะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พา บ่ได้พามาหาปลาครับพี่น้อง พามาชมสวนยามเช้าเนาะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าของที่โรงงานเนาะครับเนาะ สระโรงงาน คำศรีพามาชมสวนครับ อันนี้คือสวนพนักงานเราทำ เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดหลังเลิกงานเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ ภาพรวมครับเนาะ เห็นให้พี่น้องเห็นรวมๆเนาะ ประมาณนี้อะ มี มีกินทุกอย่างเนาะ เพราะบ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะพี่น้อง ซื้อบางอย่างเนาะ บางอย่างเรามีเราบ่ซื้อ เช้านี้ก็จบไว้คลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คำศรีก็สิได้ไปเฮ็ดงานต่อล่ะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ